สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็จะพาไปพบกับสิ่งที่ท่านอาจจะไม่รู้นะครับในชินก๊อซซิลล่าครับผม
โอ้นี่ส่วนตัวหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับส่วนตัวมากครับส่วนตัวสุดๆเลยอย่านอกเรื่องสิครับผมมาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับผมเริ่มจากที่มาของเรื่องชื่อหนังชินก๊อซซิลล่านะครับหรือในเวอร์ชันตะวันตกว่า Godzilla Resurgence นะครับผมนั่นก็คือการกำเนิดใหม่ครับตามชื่อเลยครับผมไม่ใช่ทั้งภาคต่อหรือรีเมคแต่อย่างใดนะครับเพราะจริงๆแล้วในซีรีส์ก็อดซิลล่านะครับจะมีการล้างจักรวาลของก็อดซิลล่าครับมาหลายรอบแล้วครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งในภาคเริ่มใหม่ทั้งหมดครับผมเป็นการล้างจักรวาลอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าตามศัพท์นิยมสมัยนี้นะครับก็คือการ reboot นั่นเองนะครับผมดังนั้นถือเสียว่าทุกคนเพิ่งรู้จักเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้กันเป็นครั้งแรกกันใหม่เลยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคำว่าชินนั้นในอักษรภาษาญี่ปุ่นนะครับหมายถึงใหม่แท้จริงหรือพระเจ้าก็ได้ครับผมตรงนี้นะครับจึงเหมาะเจาะกับการเรียกก็อดซิลล่าแบบเวอร์ชันใหม่ครับในหนังนะครับมีการให้ข้อมูลเพิ่มว่ากุจิระเป็นคำพื้นเมืองที่หมายถึงร่างอวตารของพระเจ้านะครับผมซึ่งก็เปลี่ยนความหมายเดิมนะครับซึ่งในความหมายเดิมของคำว่ากุจิระนะครับเป็นการผสมระหว่างปลาวาฬกับกอริลลานะครับซึ่งมันดูไม่เกรงขามเลยครับผมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบัญญัติใหม่ไปเลยครับเป็นอะไรที่ดุดันยิ่งใหญ่กว่าเดิมมากๆเลยครับผมแสดงถึงความทะเยอทะยานในการคืนชีพของ King of Monster เลยก็ว่าได้นะครับผม
โอ้พระเจ้าก๊อตนี่หน้าตามมันไม่เป็นมิตรเลยอ่ะ
ครับหน้าตามันไม่เป็นมิตรแน่นอนครับแต่ผมว่ามันก็น่ารักดีนะครับ
โอ้โหโคตรส่วนตัว
เรื่องต่อมาครับผมก็อดซิลล่าภาคนี้นะครับออกมาน่ารักซะจนเอาไปฝันร้ายกันเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าก็อดซิลล่าตัวนี้นะครับได้รับการออกแบบโดยฮิโรเมอิเดะนะครับจาก Mad Max Fury Road นั่นเองนะครับผมและในเวอร์ชันนี้นะครับนอกจากจะมาพร้อมกับขนาดที่ใหญ่โตและมีความสูงที่สุดเทียบกับบรรดาก็อดซิลล่าทุกเวอร์ชันแล้วนะครับผมมีน้ำหนักถึง เก้าหมื่นสองพัน ตันครับยังพกพามาด้วยรูปร่างหน้าตาที่น่ารักอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับผมรวมถึงความสามารถที่น่าตื่นตาตื่นใจจนแฟนก็อดซิลล่าที่นั่งดูในโรงนี่ถึงกับแบบโอ้โห อะหือขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห
โดยดีไซน์พื้นฐานของชินก็อดซิลล่านะครับก็ได้นำเอามาจากก็อดซิลล่าในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ หรือก็อดซิลล่าตัวแรกนั่นเองครับผมโดยมีนัยยะที่หลากหลายนะครับผมอย่างเช่นดวงตาครับภาคนี้นะครับดีไซน์ดวงตาได้ออกมาเล็กนะครับเหมือนในภาคแรกเลยก็ว่าได้นะครับผมทำให้อารมณ์เหมือนกับตามนุษย์ครับแต่ไม่มีหนังตาครับทำให้กระพริบตาไม่ได้ครับแต่มีแผ่นเลื่อนมาปิดเพื่อป้องกันดวงตาแบบปลาฉลามหรือพวกสัตว์เลื้อยคลานครับผมส่วนแขนนะครับที่ดูแล้วเฮ้ยก็อดซิลล่าบ้านนี้มันเป็นง่อยหรือเปล่าแวะไม่ใช่นะครับผมด้วยแขนที่เล็กเหมือนมีประดับไว้เฉยๆนี่นะครับมันถูกออกแบบมาเช่นเดียวกับภาคแรกนะครับผมทำให้ดูเหมือนมีความเจ็บปวดซ่อนอยู่นะครับผมฮะมือมันถึงได้หงิกงออย่างนั้นนะฮะเพราะว่าต้องบอกก่อนเลยครับผมว่าจริงๆแล้วดีไซน์ของก็อดซิลล่าเนี่ยถูกสร้างออกมาจากความเศร้าของการที่ญี่ปุ่นได้โดนระเบิดนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมานะครับผมเลยอาจจะทำให้แบบว่าต้องทำให้ดูแบบหน้าตาน่ากลัวดูเหมือนกับศพที่โดนนิวเคลียร์นะครับผมผิวหนังถึงตะปุ่มตะป่ำและเป็นสีดำเหมือนศพไหม้นั่นเองนะครับผมอุ้ยพูดแล้วขนลุกนะครับผม ส่วนคลิปหลังภาคนี้นะครับทำออกมาไม่ยุ่งยากครับทำเหมือนกับ original ภาคแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับแต่ที่เจ๋งครับตรงนี้ spoil นะครับปิดเสียงไปแป๊บนึงก่อนฮึโอเคครับที่ผมจะ spoil ก็คือว่าคลิปหลังภาคนี้นะครับ มันปล่อยแสงได้วะเฮ้ย <laughs> มันปล่อยแสง laser beam ยิงขึ้นฟ้าได้ครับผมโอ้โหโคตรจะโหดเลยนะฮะมาถึงในส่วนหางครับหางของภาคนี้นะครับมีความยาวมากกว่าเดิมครับยาวมากๆยาวสุดๆและมันเป็นไฮไลท์ของชินก๊อซซิลล่าเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าในส่วนปลายหางเนี่ยมีความลับอันสุดสะพรึงอยู่ครับตรงนี้ spoil นะครับกดข้ามได้หรือปิดเสียงครับผมเพราะผมกำลังจะบอกว่าปลายหางของก๊อซซิลล่าภาคนี้นะครับมันเสือกพ่นไฟได้ครับ <laughs> มันดันพ่นแสงออกจากปลายหางได้ครับผมโอ้อลังการจริงส่วนความรักของหางมันครับมันอยู่ตรงนี้ครับสังเกตตรงหางมันให้ดีๆนะครับผมมันจะเหมือนกับมีกะโหลกมนุษย์อยู่มากมายนะฮะแล้วมันก็พ่นแสงออกมาได้นะครับผมเรื่องเซอร์ไพรส์ยังไม่หมดแค่นั้นครับคุณดูตอนมันพ่นไฟครับจะสังเกตได้ว่ามันเป็นแสงสีม่วงครับผม
สงสัยมันจะเป็นเกย์นะครับ
ไม่ใช่ครับที่มันเป็นแสงสีม่วงนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าได้คุณฮิเดอิกิอันโนะนะครับผู้สร้างซีรีส์อีวานเกเลียนนะครับผมมากำกับนี่แหละครับซึ่งถ้าเราดูนะครับจะสังเกตได้ว่าอีวานเกเลียนเนี่ยตัวอีวานศูนย์หนึ่งนะครับจะมีสีม่วงฮะแล้วก็บวกกับว่าภาคนี้นะครับถ้าใครสังเกตเนี่ย sound ที่ใช้ในหนังส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็น sound ที่มาจากอีวานเกเลียนด้วยนะครับผมก็เพราะว่าได้คุณฮิเดเอกินะครับมาดูเรื่อง art di กับกำกับนี่แหละครับผมซึ่งถือว่าเป็นความเซอร์ไพรส์มากนะจนถึงขั้นแบบแฟนๆนี่แบบเรียกร้องให้ทำโมเดลและของเล่นออกมามากมายเป็นอีวานเกเลียน crossover กับก็อดซิลล่านะครับแล้วก็มีออกมาจริงๆด้วยนะตามที่เห็นในภาพเลยนะถึงบางท่านอาจจะงงว่าเฮ้ยอีวานไปเกี่ยวกับก็อดซิลล่าได้ไงก็นี่แหละครับผมเพราะว่าภาคชินก็อดซิลล่าได้คุณฮิเดเอกิอันโนะมากำกับให้นั่นเองครับ
นั่นส่วนนี้มันคงเป็นขุมพลังของมันใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับไอ้ลูกนี่คือลูกมะละครับ
โอ้โห แล้วมาตั้งทำแมวอะไรล่ะครับตรงนี้
อันที่จริงนะครับเอามาวางเปรียบเทียบให้ดูครับว่าการออกแบบผิวหนังของชินก๊อซซิลล่าตัวนี้นะครับมันมาจากผลมะละครับซึ่งทำให้ดูเหมือนมีความเจ็บปวดของคนญี่ปุ่นที่โดนระเบิดนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมานั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของการสร้างก๊อซซิลล่าตั้งแต่ต้นเนี่ยต้องการให้เห็นถึงความสยองขวัญของพลังงานนิวเคลียร์เพราะว่าก๊อซซิลล่าก็เป็นสัตว์ประหลาดนิวเคลียร์นะครับผมซึ่งในชินก๊อซซิลล่านะครับถือว่าเป็นหนังสัตว์ประหลาดที่อิงความจริงค่อนข้างสูงครับโดยผู้กำกับนะครับได้ไปนั่งคุยกับคนของทางรัฐบาลว่าถ้าหากมีก๊อซซิลล่าเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยคุณจะรับมือยังไงนะครับผม
ลุงแกนี่ทุ่มทุนนะ
ซึ่งทำให้หนังเรื่องนี้นะครับออกมาอิงไปทางการเมืองค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีการคุยถึงรูปแบบการรับมือไม่เหมือนกับภาคก่อนๆที่เอไอยิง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 ไม่อย่างเช่นนะครับผมการที่ทางรัฐบาลไม่สามารถอยู่ๆจะโจมตีก็อดซิลล่าได้นะครับเหตุผลเพราะว่าในความเป็นจริงไม่สามารถเปิดฉากจู่โจมได้ในทันทีนะครับเพราะว่ายังมีประชาชนอยู่ในเมืองครับไม่งั้นเดี๋ยวประชาชนจะโดนลุกหลงไปด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความจริงอย่างหนึ่งที่ไม่สามารถยิงได้จริงๆแค่เกิดมีก็อดซิลล่าเกิดขึ้นจริงๆบนโลกอีกอย่างนึงครับทางทหารครับผมจะสังเกตได้ว่าในหนังเรื่องนี้นะครับทหารจะไม่ยิงเหมือนกับในหนังภาคก็อดซิลล่าอื่นๆที่ เอ ไอ ยิงบัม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 กันไปเรื่อยเปื่อยนะครับไม่นะครับผมสำหรับภาคนี้ถ้าใครสังเกตนะครับว่าทหารเนี่ยจะต่อสู้ตามจุดยุทธศาสตร์ของศัตรูครับคือจุดอ่อนของเขานะครับซึ่งก็คือถ้าเกิดมีก็อดซิลล่าขึ้นมาจริงๆเนี่ยทาง กองกำลังป้องกันตัวเองญี่ปุ่นได้บอกกับทางผู้กำกับไว้ว่าจะโจมตีตรงส่วนหัวและส่วนขาเป็นหลักครับเนื่องจากหัวเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์อันดับหนึ่งที่น่าจะทำให้ก็อดซิลล่าเสียชีวิตได้หรือโจมตีตรงส่วนขาเพื่อทำให้มันหยุดเดินก่อนนะจะได้ควบคุมสถานการณ์ได้นะครับในหนังจึงโจมตีหัวและขาเป็นหลักนะครับผมนี่แล้วบวกกับว่าเขาบอกว่าจริงๆทหารในเวลายิงเนี่ยจะไม่มีการยิงแบบว่ายิงตัวยิงพลาดเป้าดูนี่นั่นนู่นไม่ครับผมเพราะว่าเทคโนโลยีสมัยนี้นะครับสามารถกำหนดล็อกให้ยิงโดนเป็นส่วนๆได้ในหนังจึงยิงโดนหัวและขาเป็นหลักนะครับผมโดยรวมแล้วด้วยความที่สมจริงขนาดนี้นะก็เลยทำให้ตัวหนังเนี่ยมาสไตล์แบบย้อนกลับมาเหมือนภาค หนึ่งเก้าห้าสี่ หรือภาคแรกเลยนะคือมีความซีเรียสมีความสมจริงสูงคือไม่ได้เป็นหนังซุปเปอร์ฮีโร่หรือเป็นหนังสัตว์ประหลาดเสียทีเดียวแต่มีความเป็นหนังสยองขวัญผสมเข้ามาด้วยนะครับผม จบแล้วครับที่เหลือนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ดูนะครับผมแนะนำว่าให้คุณลองไปดูเอาในหนังแล้วกันนะครับผมกับชินก๊อซซิลล่าภาคนี้นะครับกับก๊อซซิลล่าที่สยองขวัญที่สุดตัวใหญ่ที่สุดอลังการที่สุดโหดที่สุดตัวนี้กับชินก๊อซซิลล่าครับไปดูกันได้เลยครับ